สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมพบกันทุกวันนะครับกับเกม Poke Saga ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 15 เดือน 6 กันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกจะเป็นหิมะตกเล็กน้อย ช่วง 13:32 ถึง 14:32 และช่วงต่อไปก็จะเป็นหมอกทึบนะครับผม ช่วงเวลา 15:09 ถึง 17:09 เข้ามาดูในเขตจับกันเลยนะครับ เหมือนทุกทีเลยนะครับ มาดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนเลย สภาพอากาศหมอกทึบโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยกันเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยนะครับ มาเริ่มต้นที่สภาพอากาศหมอกทึบเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ลงมาดูในสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย